เรียนคณะกรรมการการประกวดคัดเลือกนักเรียนต้นแบบระดับจังหวัดด้านการเกษตร โครงการสนองแนวทางพระราชดำริ ครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน หนูชื่อเด็กหญิงการีมะห์ มะเซ็ง อายุ สิบเอ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ หก บิดาชื่อนายเจ๊แว มะเซ็ง มารดาชื่อนางรอมือละ มะเซ็ง หนูได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และได้รับแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับความพอเพียง ที่บ้านของหนูได้มีการแบ่งพื้นที่ทำกินตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ มีพื้นที่สำหรับทำนาข้าว เก็บน้ำ ปลูกพืชผักสวนครัวและที่อยู่อาศัยค่ะ มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาช่วยในการทำเกษตร และมีโอกาสได้เรียนรู้และทดลองใช้จากผู้ปกครอง มีการนำมูลแพะ มูลไก่ที่เลี้ยง และนำกระบวนการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ จากที่ได้เรียนรู้จากโรงเรียน มาปรับใช้กับที่บ้าน ในการนำมาใช้เป็นปุ๋ยใส่ในแปลงผักที่ปลูกค่ะ มีระบบการบริหารจัดการในคุณภาพผลผลิตที่ปลอดภัย ไม่มีการนำสารเคมีที่เป็นอันตรายมาใช้ในการปราบศัตรูพืช เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค มีการเก็บกวาดมูลแพะเพื่อนำไปเป็นปุ๋ย และกวาดล้างพื้นที่อยู่เป็นประจำ เพื่อความสะอาดของพื้นที่อยู่รอบๆบริเวณที่อยู่อาศัย และมีการนำเศษพืชเศษผักเศษอาหารมาใช้เป็นปุ๋ยหมักเพื่อใช้ในการเพาะปลูก มีการทำบัญชีครัวเรือน บันทึกรายรับรายจ่าย รายได้ที่ได้จากการค้าขาย และรายจ่ายที่ต้องใช้สำหรับการทำการเกษตร มีการปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆ ที่สามารถนำมาใช้รับประทานในครอบครัว เพื่อลดภาระค่าใช้จ่าย และเลือกปลูกผักตามฤดูกาล ตามความต้องการของลูกค้า เพื่อเป็นการปรับสภาพดินที่เหมาะสม มีความหลากหลายของกิจกรรมทางการเกษตร แบ่งพื้นที่อย่างเหมาะสม ทั้งในด้านการเพาะปลูกและการเลี้ยงสัตว์ มีการนำวัตถุดิบเหลือใช้จากท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์ในการผลิต อย่างเช่นหยวกกล้วย เอามาทำเป็นอาหารสัตว์ มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้รับจากการถ่ายทอดจากคุณครูในโรงเรียน มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพ มีการนำผลผลิตทางการเกษตร มาแปรรูปเป็นอาหารรับประทานกันในครอบครัว และนำไปจำหน่ายเพื่อเพิ่มมูลค่าของผลผลิต เป็นรายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่ง หนูได้รับมอบหมายให้เป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลช่วยเหลือคุณครู ในการแจกจ่ายอาหารกลางวันให้กับนักเรียน นำผลผลิตจากแปลงเกษตรที่มีในโรงเรียนมาประกอบอาหารกลางวัน และมีการนำผลผลิตทางการเกษตรจากที่บ้านมาจำหน่ายให้กับครัวโรงเรียนบ้างตามโอกาส และมีการชักชวนเพื่อนๆ เข้าร่วมกิจกรรมในโครงการปลูกผักเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียน และมีการขยายผลความรู้ด้านการเกษตรแก่เพื่อนบ้านที่มีความสนใจ หนูได้รับส่วนแบ่งรายได้จากผู้ปกครองตามความเหมาะสมจากการช่วยงานของครอบครัว มีการขายผ่านช่องทางออนไลน์ อย่างเช่น เฟซบุ๊ก ด้วยค่ะ วันนี้หนูได้เตรียมวิดีโอสาธิตการทำมันสำปะหลังฉาบ ผลผลิตทางการเกษตรจากที่บ้าน นำมาแปรรูปเพื่อสร้างรายได้เพิ่มค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไกมะมะเซง เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้าน Padaelanga เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อนายนิมะเดนิ ที่บ้านหนูทำเกษตรหมุนเวียนตามฤดูกาล ปลูกไร่ข้าวโพด แตงโม ฟักทอง ช่วงนี้มีมันสำปะหลัง หนูเลยเอามันสำปะหลังมาแปรรูป มาเป็นมันสำปะหลังฉาบค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันมีดังนี้ค่ะ น้ำตาลทราย เนย เกลือ ใบเตย ไว้กลิ่นหอม น้ำมันไว้สำหรับทอด และที่ขาดไม่ได้คือ มันสำปะหลัง วิธีการทำน้ำเชื่อม ใส่น้ำ ใส่น้ำตาลทราย ใส่เกลือ ใส่เนย ใส่ใบเตย คนให้เข้ากัน วิธีทอดใส่น้ำมันให้ร้อน ทอดมันให้เหลือง ใส่น้ำเครื่องที่เตรียมไว้ พอเหลืองกรอบ พักไว้ และใส่ในและใส่ในและใส่ในกระดาษที่เตรียมไว้ มันสำปะหลังฉาบรสชาติกรอบหวานมันอร่อย หรือถ้าหรือถ้าใครจะเพิ่มรสชาติสามารถเพิ่มผงปาปริก้าได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อได้ที่ Facebook กะริมะมะเซง เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ